เจ้าปัญหาเจ้าก่ขอความยุ่งยากเจ้าตัวก่อเหตุอยู่ไม่หยุดไม่ยัง้งทั้งกลางวันกลางคืนดินเดินดน,นั่งนอนเว้นแต่จะหลับสนิทไปเท่านั้นคืออะไรถ้าไม่ใช่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นโลกใจะใหญ่มากน้อย เป็นเรื่องของใจไปให้ความหมายมีใจดวงเดียวเท่านั้นเป็นผู้ไปให้ความหมายในสิ่งต่างๆ่างว่าโลกกว้างโลกแคบสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี่ไปให้ความหมายเขาแล้วก็เอาความหมายนั้นละ่ะมายุ่งกวนตัวเองเนี่ยจึงเรียกว่าเจ้าปัญหามันอยู่ที่ใจ การที่จะแก้ปัญหาภายในใจของตนให้สิ้นสุดไปได้นี่เป็นสิ่งที่ยากถึงกับบางคนถอยหลังไปเลยเั็นว่ายากความถอยหลังไปโดยที่เห็นว่ายากนั้นก็คงจะเข้าใจว่าหาที่ง่ายที่ง่ายก็เป็นเรื่องความชอบใจของเจ้าของเสีย ซึ่งไม่ต้องตามเหตุตามผลมันก็เป็นไปไม่ได้อีกก็ยิ่งเป็นการเพิ่มสิ่งที่เราไม่ป,ปริมารถนาเข้าในหัวใจอีกนั่นผู้เป็นศาสดาที่จะนำธรรมะมาสอนโลกเพื่อแก้ปัญหาภายในจ,ใจิตใจจึงต้องเป็นผู้เฉียวฉลาด มากผิดธรรมดาสามัญชนทั่วๆไปไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะสั่งสอนศาสตว์โลกให้เขาอกเข้าใจพอพอแก้ไขตนได้แม้พระองค์เองคือพระพุทธเจ้าหากไม่มีความเฉลียวฉะลาดสามารถจนเต็มภูมิซึ่งควรจะแก้ปัญหาภายในพระไทยของพระองค์ได้แล้วก็ไม่ปรากฏเป็นนามศาสดาขึ้นมาให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเลยนะ่ การทุ่มเทกำลังเพื่อความดีมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างในคำว่าพุธทธังสนังกัฉามิจึงเป็นสิ่งที่ถึงใจอย่างยิ่งทั้งด้านปฏิปทาคือการดำเนินของพระองค์ไม่มีที่ตรงไหนว่าเป็นที่หน้าตำหนิติเตียนว่าพระองค์ทรงท้อถอยอ่อนกำลังมีความเกลียดคร้านอ่อนแออย่างนี้ไม่มี ูถึงการเสียสะละก็ไม่มีใครจะเท่าได้แล้วเทียมเท่าได้แล้วในโลกนี้เสียสะละถ้าจนทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่สุดในพระกายนี่ก็ยังต้องเสียสะละใครมาต้องการอะไรให้ทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นของง่ายเมื่อไหร่ที่คนทั้งหลายจะทำกันได้ มันควรจะพูดได้ว่าไม่มีผู้จะทำได้อย่างพระองค์นี่ก็เป็นคติตัวอย่างอันสำคัญที่ให้เราได้พิจารณาเพื่อฝืนภายในจิตใจของเราสิ่งที่เราต้องฝืนนั่นคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาตามหลักธรรมแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาของจิตเพราะไม่รู้ เหมือนอย่างคนโง่นคนฉลาดจะหลอกลวงต้มุ๋น,ว,น,ว,นวิธีใดได้ทั้งนั้นเพราะไม่ทราบคนอุบายของเขาคนฉลาดต้มตุ๋นคนโง่ถึงต้มได้ง่ายการพร่ำสอนคนโงน่สอนได้ง่ายคนฉลาดมีอุบายกว่านี่เราเทียบกับอะไรเาเทียบกับกิเลสท,ที่มีความแหลมคมมีความเฉียเฉลียวฉลาดกว่าเรา คิดในแง่ใดก็มีแต่เรื่องกลมายาของกิเลสทั้งนั้นหากม่น,นําธรรมะเข้าไปเทียบเคียงกันแล้วเราจะไม่ทราบว่ากิเลสคืออะไรเลยจะกลายมาเป็นเราจะทั้งหมดกระดิกตัวออกอาการใดก็ดล้วนแร้วตั้งแต่เป็นเรื่องความสั่งงานสั่งการของกิเลสไปเสียสิ้นโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเขาสั่งงานเรานี่การที่จะทราบว่าสิ่งล่านี้เป็นก้าสึก มีใครบ้างทราบมาก่อนมันมไม่มีใครก็มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งน,นี้เป็นค่าสึกแล้วเป็นความจริงตามที่ทรงเข้าใจด้วยเมื่อแก้สิ่งที่เป็นค่าสึกอยู่ภายในพระไทยจนหมดสิ้นไปแล้วก็เป็นผู้หมดโทษหมดภยัยไม่มีค่าสึกใดๆที่แฝงอยู่ในพระไทยของพระองค์เลยทียนี้ประกาศพระองค์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแล้วพ้นจาก เรื่องผูกมัดทั้งหลายนั้นนำธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งด้านปฏิบัติและผลที่พึงได้รับนั้นออกมาประกาศสอนโลกบรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังมีมีผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคมถึงกับรู้สิ่งที่เป็นข้าศึกอันลึกลับอยู่ภายในจิตใจของตนซึ่งถือว่าเป็นตนมากี่กอยูีกันแล้วนอกจากพระพุทธเจ้าเท่า,าทนั้น แม้ท่านนำอุบายมาสั่งสอนพวกเราอยู่เช่นนี้ก็ไม่พ้นที่เราจะล้วมตัวเข้าไปอยู่ในเงื้อมมือของกิเลสซึ่งเคยเชี่ยมสอนอ,อกมานาเอพอแผลเพีเดียวเท่านั้นมันก็เอาไปเป็นบ่อยกลางบ้านกลางเรือนมันแล้วเนี่ยถ้าเลอจาะทำกิเลสก็คว้าถ้าตั้งมั่นอยู่ในธรรมกิเลสก็จดจ้องมองดูอยู่เช่นนั้นเพราะมันอยู่ในฉากเดียวกัน ืออยู่ในจิตดวงเดียวกันพอฝ่าหนึ่งเผลอฝ่ายหนึ่งก็ช่วยโอกาสคำว่าเผลอคืออะไรความขาดสติความขาดการคา้ครวนความขาดเหตุขาดผลที่จะเล็งไปในทางที่ถูกต้องลืมไปเสียแล้วทำตามความชอบใจของตนนั่นแหละเป็นโอกาสของกิเลสที่เข้าแทรกแล้วโดยเราไม่รู้สึกตัว จึงเป็นการยากถ้าเราจะคิดในทางยากถ้าจะไปคิดทางการกระทากว่าจะได้ผลอย่างนั้นอย่างนั้น,น,นต้องเป็นความยากความลำบากนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสที่ไม่อยากให้เราทําเช่นนั้นแล้วเราก็คล้อยตามมันเสียไม่กล้าจะทําไปให้เต็มเม็ดเต็ม,ตมหน่วยกลัวจะลํำบากลําบนอกลัวอะไรต่ออะไรกลัวไปหมดเรื่องกิเลสหลอกให้กลัวกลัวไปหมดทําคือความจริงสอนไม่ไม่ข่อยเชื่อ กิเลสสอนเราเชื่อง่ายเพราะอะไรเพราะในใจของเรามีแต่กิเลสทั้งนั้นทําแทรกเข้าไม่ได้โน่นตอนที่เราพอทราบกันได้บ้างแล้วเราถึงจะทราบได้ว่าฝ่ายนี้เป็นฝ่ายธรรมฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายกิเลสเมื่อทราบว่าต่างอันเป็นต่างฝ่ายกันแล้วมันก็มีการต่อสู้กันมีการแยกแยะก,กัน เ็าไม่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราเสีถ่ายเดียวเรายังมีอยู่อีกอันหนึ่งฝ่ายสติปัญญากับเป็นเครื่องช่วยอีกด้านหนึ่งฝ่ายกิเลสก,ก็เป็นเครื่องย่ำยีอีกด้านหนึ่งที่นี่แยกจริงชัยชนะกันใครมีสติปัญญามีศรัทธาความเพียรมีความมุสาพยายามมากคนนั้นก็จะคว้าเอาชัยชนะมาได้นําใจที่บริสุทธิ์นั้นมาครอง ถ้าใครหลงกลมุบาของกิเลสก็ต้องจมไปตลอดกับตลอดกันไม่มีวันที่จะอิ่มพอในการจมไปด้วยอำน,นาจของกิเลสนั้นหลับผู้มุ่งตอผลอันเป็นที่พอใจตนแล้วเรื่องความลยากความลำบากจึงไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคก้าวเดินไปตรงนั้นเป็นก็ยอมเป็นตายก็ยอมตาย เรื่องเกิดเรื่องตายในเหยียบย่ำกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั่งทับนอนทับกันอยู่จะกลัวไปไหนความตายมันอยู่กับตัวความทุกข์ความลำบากถึงจะไม่ทําอะไรมันก็มีอยู่ภายในตัวของเราอยู่แล้วแล้วกลัวกันไปที่ไหนจะทําอะไรเพื่อผลประโยชน์กลัวจะเจ็บจะปวดจะลําบากลาบนเป็นทุกข์เป็นยากอะไรกลัวไปอะไรเนี่ยหนึ่งความกลัวลนั้นเป็นอุปสรรคจีดขวางทางดาเนินเพื่อความราบรื่นดีงามเพื่อผลประโยชน์ อันพึงหวังของตนเท่านั้นไม่มิ้นไม่มีอย่างอื่นไม่เป็นอย่างอื่นนี่เราก็ทราบแล้วว่าความกลัวประเภทนี้เป็นภัยต่อเราเนี่ยเมื่อทราบว่าความกลัวนี้เป็นภัยต่อเราความกระหารเป็นคุนก,ก,ก็เข้าใกล้คิดติดแนบกับความกระหารสู้กับมารซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกันค่อยผ่านพ้นไปได้โดยลำดับลำดับนั่นพระพุทธเจ้าของเราไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์พยายาม ผิดพยายามค้นด้วยพระสติปัญญาของพระองค์หลายด้านหลายทางกว่าจะมาถูกทางได้คือนาปานสตติทรงกำหนดลมหายใจเข้าออกและทรงยิดย้อนหลังถึงคราวที่ไปแลกนาะขวานได้ทรงบำเพ็ญนาปานาาตัตตินั้นนำการบำเพ็ญคราวยังทรงพยามนั้นมาปฏิบัติในปัจจุบันขณะที่ ทรงทำภาวนาอยู่ใต้ล่มโพก่เนได้หลักนั่นเป็นที่ยึดอานาปาาสติละเอียดลงเพียงไรจิตใจก็ย่อมมีความละเอียดมีความป่องใสการคิดค้นด้วยสติปัญญาก็มีทางที่จะคิดค้นได้นะในคืนวันนั้นพระกายก็จะพูดว่าผ่องใสก็ผ่องใสพระกายก็อ่อนเพียเต็มที่เพราะอดพระกรยาหารมาตั้งสี่สิเก้าวัน มาเสวยในวันนั้นพร่ากายทุกส่วนก็ต้องเบาอยู่เหมาะสมที่สุดเพราะไม่ทับถมจิตใจและทรงบำเพ็ญถูกทางกำหนดอนาปานสติฮือลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งมีความละเอียดลงไปโดยลำานับลำหนับจิตที่กวนแก่ปัญญาเพราะอำนาจของความสงบนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนก็ทรงค้นปฏิจจสมุปาท อวิชาปัจจยาสร้างขารา ah. สร้างขาราปัจญาวิญญาณแยกแยกกันไปที่ท่านอธิบายอวิชาปัจยาสร้างขารานี่หมายถึงท่านผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นเรื่องอวิชาแล้วท่านพูดเรื่องราวของอวิชาถากว่าเราจะไปเรียบเรียงเรื่องอวิชาปัจญาสร้างขาราเรียบเรียงจนกระทั่งวันตายก็ไม่เห็นเรื่องอวิชชาเลยเอันนั้นท่านรู้แล้วท่านจึงไปเรียบเรียง ท่านผู้รู้เรื่องอวิชชาผ่านพ้นอวิชชาไปแล้วพอแยบขึ้นท่านท่านเข้าใจเราจะอาะ่านาเท่าเท่าไรเลี้ยงก็เท่าไรก็ตามเรียงอวิชชามากี่ตู้กี่คำภีก็ตามเป็นเรื่องการส่งเสริมอวิชชาทั้งนั้นหาที่แก้ที่ไขไม่ได้ือวิชชาอ,อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเลื่อยไปมันเป็นปัจจัยเป็นเครื่องหนุนกันหนุนกันมันหนุนไปจากไหนแน่ เราจะไปนับกิ่งก้านสาขาดอกใบของต้นไม้ต้นหนึ่งนับวันย่างคำ่ำมันก็ไม่ได้เพียงห้ากิ่งแหละแล้วต้นไม้ต้นหนึ่งมีกี่กิ่งกี่แขนงและมีกี่กี่ใบกิ่งแยกกิ่งน้อยแตกแยกกันไปไม่ทราบว่ากี่แยกกี่น้อยกีแ่แขนงแล้วนับวันย่างคำ่ำมันก็ได้เพียงกิ่งเดียวเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ำไปเสียว,วันหลังไปนับใหม่หลงกันอยู่เรื่อยนับกิ่งไม้ต้นเดียวนั้นจนกระทั่งวันตายก็ไม่ได้เลื่องได้ลาอะไร นี่แหละที่เราไปเรียงอวิชชาเป็นแบบนี้เองผู้ที่จะเข้าใจเอาเหตุเอาผลจากต้นไม้เราต้องการต้นไม้ต้นนี้ต้องการมาทําอะไรถ้าต้องการจะต้นไม้ต้นนี้มาทําบ้านทําเรือนก็โค้นลงไปแล้วจะถอนมัออกหมดทั้งลรากแล้วก็ขุดค้นหลักแก่หลักหอยตัดเข้ามาเท่า เข้ามาเข้ามาจนกระทั่งมันมีรากอะไรเหลือแล้วต้นไม้ตัวน,นั้นจะทนได้อย่างไรมันก็นลม้มระเนรนาดลงเท่านั้นเองแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบมีจํานวนมากน้อยเท่าไรมันก็ยุบยอดและตายไปโดยกันหมดเมื่อลําต้นมันตายแล้วไม่มีที่สืบต่อนี่แหละที่ว่าอวิชาปัยาสร้างข้าลาอวิชาปยาก็หมายถึงต้นไม้นั่นเองที่เต็มไปด้วยรากแกวรากฝอยกิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปอวิชาปยาสร้างข้าลาสร้างข้าลาปยาวิญญ,ญาณปยาวิญญาณ เลื่อยไปไม่มีที่สุดนี่คือมีรากแก่รากฟอยมีต้นมีลำแล้วก็มีกิ่งมีกา้านมีดอกมีใบนคุณง่ายๆว่า,างั้นแหละมันอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไปจากลำต้นส่งไปทุกกิ่งทุกขแขนงมันก็ทรงตัวงมันอยู่ได้เนี่ยที่เวลาทําลายก็ทําลายอย่างที่ว่านี้พอต้นมันขาดจากความสืบต่อแล้วมันจะสืบต่อไปได้ยังไงมันตายหมดกิ่งก้านสาข,าขาดอกใบละตายหมดนี่อวิชชาวัตเวาเวาเซสวิาสาาดาคานโยธาเรื่อย อวิชชาดับสังขารก็ดับอน,นั้นก็ดับก็ดับเรื่อยๆนี่ท่านพูดถึงว่าอวิชชาซึ่งเป็นตัวสมุทัยเป็นกิเลสอันสําคัญนั้นดับสังขารซึ่งเป็นอวิชชาเป็นเครื่องหนุน <factual S 1> ให้เป็นกิเลสมันก็ดับวิญญาณที่เป็นพาให้เป็นกิเลสมันก็ดับแล้วอะไรๆที่พาให้เป็นกิเลสมันดับไปตามๆกันหมดเพราะนี้เป็นเครื่องมือของอวิชชาทั้งน,นั้นไม่ใช่อวิชชาแต่เป็นเครื่องมือของมัน ออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางเลี้ยงางกายมีแต่ทางเดินของอวิชชาสังขาราปยาวิญญาณังเหล่านี้เป็นต้นมันก็เป็นเครื่องหนุนของอวิชชาอาวิชชาบังคับบัญชาให้ทําให้คิดให้ปรุงให้คาดให้หมายให้สําคัญในสิ่งต่างๆนั่นมันออกมาจากอาวิชชาเมื่อนคน้นเข้าไปถึงตัวอวิชชาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็มีปัญหาอะไรอวิชชาดับสังขารจะมีมาจากไหนสังขารนอกจากสังขารล้วนๆดังสังขารปอราหารันไม่มีอะไรเป็นเครื่องบังคับบัญชาสังขารอง เราทั้งหลายที่มีวิชานี่ล้วนแยวตั้งแต่สังขารเป็นกิเลสนะ่วิญญาณก็เป็นกิเลสเพราะอาวิชชาพาให้เป็น,มนไม่เป็นได้ยังไงก็ลูกน้องของวิชาอ่าถึงฆ่ากันลงตรงนี้ตัดกันลงตรงนี้การพิจารณาอาวิชชานะดังที่เคยอธิบายมาแล้วหลักแกวหลักฝอยไปยังไงว่ากันมาเรื่อยๆมันไปติดในอะไรไปสําคัญมั่นหมายอะไรคลี่คลายดูทั้งสิ่งน,นั้นแล้วก็ย้อนมาดูตัวผู้ไปสําคัญมั่นหมายไปคิดไปปรุงไปแต่งไปว่าดีว่าชั่ว ย้อนขามาจนกระทั่งเห็นความจริงว่าตัวนี้เป็นตัวสําคัญเป็นตัวที่โดนกวนกวายเป็นตัวไปยึดไปถือเพราะความไม่เข้าใจคลีพพาดูว่มันเข้าใจทั้งข้างนอ,อกเข้าใจทั้งข้างในมันก็ปล่อยมันไปเองมีการแก้ไขวิชาทั้งแก้อย่างนั้นอุบายวิธีต่างๆกรรมฐานตั้งแต่อนาปานาติไปเป็นต้นโดยราดับนี่เป็น,นเรื่องเริ่มแรกที่จะระงับดับอวิชาคือกิเลสทั้งหลายที่มีภายในจิตใจของตนมากน้อยทั้งนั้น การปฏิบัติเราจะไปคาดไปหมายอย่างนั้นผิดเอาจุดเฉพาะเฉพาะมันหากระเตือนถึงกันหมดการพิจารณาชำนิชำนานในทางใดพิจารณาตามความตามความเหมาะสมหรือตามความถนัดของตนเองจิตใจเมื่อถนัดทําถูกต้องตามปัญญาศัยด้วยถูกต้องตามหลักธรรมด้วยแล้วก็ย่อมมีความสงบลงได้ใจจะพุ่งเสือเืิมไปพุ่งเฟ้อเอืมไปเพียงไรก็าตามเมื่อได้รับ ทำที่ถูกต้องและมีการบังคับบัญชากันไว้ด้วยดีก็เข้าสู่ความสงบได้ไม่กาเริบเสือกสารต่อไปนี่นี่เราก็เห็นผลแล้วเนี่ยวิชาสงบตัวอุบาสติปัญญาจะพิจารณาเพื่อคลี่คลายดูสิ่งที่จิตใจมีความคาดความหมายมีความยึดความถืออันดับแรกก็คือสกุลกายของเราเนี่ยปกูิปพเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณน,นี่อันดับต่อไปก็สิ่งภายนอกคือรูปเสียงกลินนวสเครื่องสัมผัสต่าง เมื่อมันมีกิ่งมีกา้านเมื่อมันมีหน้ากแก้วรากฝอยมีตัวสําคัญอยู่ภายในจิตใจนี่มันก็ระบาดไปหมดนั่นแหละจึงให้พิจรารณาการพิจารณาภายนอกก็ตามพิจารณาภายในก,ก็ตามถ้าพิจารณาเพื่อแก้ความสงสัยเป็นมรรคได้ทางนั้นคือทางดําเนินเพื่อถอดถอนกิเลสเช่นสอนให้ไปอยู่ปา่าช้าไปยังไงถึงให้ไปอยู่ป่าช้าไปเที่ยวปา่ปวปชาช้าไปเยี่ยมปา่าช้าพะเรามาเห็นปา่าช้าภายในตัวของเราต้องไปให้ดูที่นั่นก่อน เห็นที it, ่นั่นแล้วก็มาเทียบเชียงกับเรื่องของเราพอเราเข้าใจเรื่องป่าช้านี้แล้วเรื่องป่าช้าภายนอกมันก็ปล่อยของมันเองแล้วเข้ามาดูป่าช้าภายในเมื่อเห็นชัดเข้าใจชาติในป่าช้าภายในคือตร้างกางตัวเองที่เต็มไปด้วยความเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยของมันอีกเนี่ยมันจะไปไหนเมื่อมันรู้แล้วมันก็ปล่อยทั้งนั้นแหะมันไม่รู้มันจึงยึดถือเราจะบังคับให้มันถอนเท่าไหร่มันก็ถอนไม่ได้เมื่อมันยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นจึง,จงต้องมีปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิณิพิจานาจนเป็นที่เข้าใจแล้วก็ปล่อยไปได้โดยลำหนักลำหนักในการปฏิบัติธรรมท่านทําอย่างนั้นเราจะไปคาดไปหมายท่านผู้ใดเป็นอะไรก็ตามอย่าไปเอาสมบัติของท่านเข้ามาเป็นสมบัติของตนคือไปคาดไปหมายตามท่าน,านเวลาไม่เป็นไปตามนั้นแล้วมันเกิดความไม่สบายใจใกำหนดพิจาณาดูปัจจุบันธรรมคือความเป็นของจิตเราในะในขณะขณะ สงบอย่างไรก็ให้ทราบว่ามันสงบอย่างนี้ภายในตัวของเราเองท่านสงบอย่างนั้นก็ช่างนั่นเป็นสมบัติของท่านนี่เป็นสมบัติของเราลูกก็เป็นอย่างนั้นลูกเราเป็นอย่างนี้นะนิสัยคนนั้นเป็นอย่างนั้นนิสัยคนนี้เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเราจะให้เหมือนกันไปไม่ได้นิสัยคนเราภาวนาเป็นอย่างนี้นิสัยของท่านผู้นั้นภาวนาเป็นอย่างนั้นก็ให้ทราบไม่เท่านั้นเราอย่าไปยึดไปถือเอามาเป็นสัญญาอารมณ์แล้วบังคับจิตให้เป็นเช่นนั้นหากไม่เป็นไปตาม ความต้องการนั้นแล้วจะเกิดความดับร้อนขึ้นมาลยกายเป็นเรื่องสั่งสมกิเลสขึ้นมาอีกแทนที่จะแก้กิเลสหรือทํากิเลสให้ระงับดับไปเป็นความผิดไปอยากให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งประกาศกลางวันอยู่ด้วยความจริงเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีอยู่ทุกแห่งทุกคนไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลไม่ว่าต้นไม้ภูเขาถ้าเรามีสติปัญญาพิจารณาไปไหนเป็นแต่รมทั้งนั้น ถ้าใจเป็นธรรมดูอะไรมันเป็นธรรมไปหมดถ้าใจเป็นโลกดูอะไรมันก็เป็นโลกไปหมดเนี่ยเพราะมันเป็นอยู่กับใจใจเป็นสิ่งสำคัญจึงเรียกว่าเป็นเจ้าปัญหาเจ้าปัญหาอยู่ที่นี่ถ้าแก้ปัญหาถูกที่นี่แล้วอะไรๆก็ถูกไปหมดถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ภายในภายในนี้แล้วภายในก็เป็นฟืนเป็นไฟไปหมดเพราะผู้นี้พายให้เป็นไฟใจพายให้เป็นไฟใจจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากสําหรับสัตว์และบุคคลรายหนึ่งการปฏิบัติศาสนาจึงต้องมุ่งลงที่ใจ ให้ดูอาการของจิตในวันหนึ่งหนึ่งมันมีความพลิกแปรเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างดูอยู่ตรงนี้มันจะระบาดไปทางกายทางวาจานั่นมันนอกไปแล้วมันเคลื่อนไหวไปจากใจนี่แล้วเป็นผู้สั่งงานคอยดูความเคลื่อนไหววันนี้มีความเศร้าหมองไม่ค่อยสบายเป็นเพราะอะไรจึงไม่สบายค้นหาต้นเหตุเราไม่ต้องดีใจเสียใจกับมันอาการของมันมันมียังไงมันต้องแสดงขึ้นมาเราจะบังคับไม่ให้มันแสดงไม่ได้มันแสดงขึ้นมาอย่างไรเรามีสติปัญญาเราดูตามความแสดงของมันวันนี้มีอาการ เศร้าหมองปัญญาของเรามีมีธรรมชาติอันหนึ่งที่รู้ว่าอันนั้นเศร้าหมองนั่นความเศร้าหมองมันเป็นอันหนึ่งเราผู้มีสติปัญญาหรือมีความรู้เป็นอันหนึ่งจึงสามารถทราบความเศร้าหมองนั้นได้นะให้ดูความเศร้าหมองมันเกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอะไรให้แก้สาเหตุที่มันเกิดความเศร้าหมองความเศร้าหมองนี่มันก็ลังนับไปเมื่อไม่มีสาเหตุเป็นเครื่องอุดหนุนมันให้มันมีความเศร้าหมองมากขึ้นเอามันเศร้าหมองก็เอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นเป้าหมายการพิจารณา มันจะเศร้าหมองไปไหนเราจะดูความเศร้หมองนี้ด้วยความมีสติถือว่าความเศร้าหมองนั้นละ่ะเป็นสถานที่ทํางานกําหนดดูไม่ต้องดีใจเสียใจไม่ต้องตั้งความอยากให้มันดับมันดับของมันไปเองด้วยเหตุด้วยผลของมันมันไม่ได้ดับด้วยความอยากให้ดับนี่หลักธรรมเป็นอย่างนั้นให้ดูเวลามัผ่องใสขึ้นมาก็ให้ทราบว่านี่คือความผ่องใส นีเป็นอาการอันหนึ่งของจิตที่สแสดงขึ้นมาจากการชำระผลที่เกิดขึ้นมาจากการชำระการรมะรระวังจิตใจของตนผลจึงปรากฏขึ้นมาเป็นความป่องใสความป่องใสกับความพาสสุขสบายมันแยกกันไม่ออกเมื่อปรากฏเป็นความป่องใสขึ้นมาใจก็มีความสบายเมื่อปรากฏเป็นความเศร้าหมองขึ้นมาใจก็รู้สึกจะเป็นทุกข์ให้เราทราบสาเห,เหตุมันไว้ทั้งสองเงื่อนสัจธร,รรมเป็นด้วยกันทั้งนั้นแหละดีก็เป็นสัจธรร,รมชั่วก็เป็นสัจธรร,รมถ้าพินาศเป็นสัจธรรมหากเราไม่พินาศเป็นสัจธรรม อ้าวแล้วชั่วก็มาติดดีอีกนี่แต่ในการดําเนินเราต้องถือความดีถือความสุขเป็นที่ยึดเช่นเดียวกับบันไดไปเรื่อยๆเ,เราไม่ต้องตําหนิทางดียึดตายเหมือนเราขึ้นบันไดขึ้นไปอย่าปล่อยบันไดไม่ถึงสถานที่ควรปล่อยอย่าปล่อยพยายามจับให้มั่นความดีจะมีมากน้อยเพียงไรความผ่องใสความสงบจะมีมากน้อยเพียงไรอาสังสมให้มีนี่แหละคือหลักของใจเป็นเครื่องยึด เมื่อถึงขั้นสุดท้ายแล้วเรื่องความจริงเราจะได้ทราบทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันนั่นเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรู้กันเองปล่อยวางกันเองโดยเราไม่ต้องบงังคับให้ปล่อยเมื่อถึงการปล่อยแล้วเป็นอย่างนั้นถึงว่าถึงเวลาที่ยังไม่ปล่อยไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยเราจะปล่อยไม่ได้ต้องอาศัยความดีเป็นหลักยึดจิตมีความผ่องใสมีความสงบเย็นนั่นแหละเป็นหลักที่ของใจเป็นทางที่ถูกเป็นผลอันดียึดนี้เป็นหลักไว้หากเป็นหากตาย เรามีอันนี้อยู่แล้วเราไม่ต้องตกใจคืออันนั้นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตให้ไปด้วยความผาสุกเย็นใจอุบายของปัญญาถือสิ่งที่มาสัมผัสถือสิ่งที่มาปรากฏเป็นเครื่องพิจรารณาเช่นความเศร้าหมองเป็นต้น ความเ้ามองเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ไงมันเกิดขึ้นมาด้วยด้วยสาเหตุของมันที่ควรให้เกิดได้โดยที่เราเผลอมันรู้สึกว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเมื่อมันปรากฏขึ้นมาเพิ่งทราบว่านี่มันมีสาเหตุให้เกิดแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องไปเสียใจกับมันมันมีสาเหตุเราก็มีสาเหตุอันหนึ่งที่จะแก้มันสาเหตุของเราคือปัญญาน่ถ้าเราไม่นำสาเหตุคือปัญญาไปแก้มันแม้เราจะไม่อยาก ถ้ามันเกิดเพียงไรก็ตามหรืออยากให้ดับเพียงไรก็ตามมันก็ไม่ดับดีไม่ดีมันยิ่งจะกําเริบขึ้นไปอีกเพราะมันมีสาเหตุเป็นเครื่องหนุนกันอยู่้วจะให้มันดับไปได้อย่างไงเมื่อสาเหตุหนุนถ้ามันเป็นไปอยู่มันต้องเป็นไปแล้วกําเริบขึ้นเรื่อยๆนะที่จะให้ดับสาเหตุนี่คืออะไรก็คือปัญญาอ้าวมันเป็นผลขึ้นมาเช่นนี้คือความเศร้าหมองมันเป็นขึ้นมาได้เพราะเหตุอะไรเ้าถ้าว่าเราค้นหาต้นเหตุมันไม่ได้เราจะดูผลของมันคือความเศร้าหมองนี้ มันจะเป็นไปแค่ไหนจะมีความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเพราะอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาในขณะนี้หรือขณะก่อนหน้านี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นของกิรังถาวรมันมาปรากฏอยู่ภายในจิตใจของเราเวลานี้ปัญญาแทรกลงไปกำหนดลงไปพิจารณาลงไปถือนั้นเป็นเป้เปาหมายถือนั้นเป็นการเป็นสิ่งที่พิจารณาหรือเป็นเป็นงานที่ทําไม่นานนั้นก็สลายตัวลงไปนี่เพราะนั้นสลายตัวลงไปความสว่างกระจ่างแจ้ง้วยความเบาใจปรากฏขึ้นมา แทนที่เพราะไร้ทถึงสลายก็เพราะปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและจดจ้องมองดนุที่นั่นอาการท้องจิตที่จะไปส,ส่งเสริมให้ความสศหมองเกิดขึ้นมันก็มีทางเล็ดลอดออกไปคิดไปสั่งสมขึ้นมาได้นั่นความเศร้าหมองนี่มันก็สลายตัวของมันลงไปนี่ความสศหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีมันเป็นอาการอันหนึ่งอันหนึ่งของจิตแต่ความสศหมองนั่นเป็นเป็นอาการที่ทําจิตให้ชอกช้ำให้ขุนมัวให้เป็นทุกข์ ไม่ไม่ใช่ของดีจึงต้องระมัดระวังกันให้มากตรงนี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้จุดตัวก็อย่าไปเสียใจให้ทราบตามสาเหตุมันดังที่กล่าวมานี้จึงชื่อว่าเราเป็นนักพิจารณาดีก็พิจารณาชัวว่วก็พิจารณาปัญญาใช้ได้ใช,ไชญญ้ได้หมดทั้งทางดีทางชั่วปัญญาพิสูจน์ได้หมดตามไปได้หมดเพราะปัญญาเป็นเครื่องใช้สิ่งที่เราไม่ต้องการเมื่อปัญญาแทรกเข้าไปตองนั้นมันก็ปรากฏเป็นผลขึ้นมาได้ดังที่ว่าความ ไม่สบายใจเป็นต้นกําหนดดูความไม่สบายมันเกินมาจากไหนใครเป็นพ่อเป็นแม่ของความไม่สบายนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไม่มีสาเหตุมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันต้องมันต้องมีสาเหตุนะค้นลงที่หนันอย่าไปหมุนที่อื่นอย่าไปคิดที่อื่นอย่าไปตั้งความหมายอย่าไปตั้งความหวังอยากให้มันดับมันหายไปอันนั้นไม่เกิดประโยชน์จำปิฉังนนพติทำิดทุกขงังเนี่ยปรรถนาเม,มื่อไม่สมหวังนี่มันจะเกิดทุกข์เพราะไม่ใช่ทางที่จะส่งเสริมสุข ให้เกิดขึ้นมาให้เจริญยิ่งขึ้นแต่มันเป็นการเสริมทุกอันความปรารถนานั้นนี่มันต้องให้พิจรารณาแก้จิตแก้อยู่ตรงนี้แหละพิจารณาอาการของจิตมันมีอาการอยู่ตลอดเวลาคิดนั่นคิดนี้ปัญญาก็ค่อยสอดแทรกควอยสังเกตด,ดูอยู่เสมอปัญญาก็ท่านเรียกว่าเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นความจริง ซึ่งแต่ละอย่างอย่างไม่ว่าดีว่าชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันปัญญามีหน้าที่จะพิสูจน์ดีชั่วเหล่านี้เพราะดีชั่วนี้มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตดีก็เป็นเครื่องผสริมจ,จิตชั่วก็เป็นเครื่องไปกดขีบ่บังคับหรือไปทําลายจิตใจปัญญาเป็นเครื่องถอดเครื่องถอนสิ่งที่เป็นภัยนั้นออกและจิตก็ค่อยเด่นขึ้นมาโดยลําดับลาดับนีนักภาวนา ต้องตั้งหน้าพิจารณาให้รู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่าไปหวังผลกับสิ่งนั้นๆโดยที่ลืมทำงานมันจะตั้งอยู่ทลายก็ให้มันตั้งเราอย่าไปปรารถนาอย่าไปเอาอะไรไปแทรกมันอีกให้ดูรู้มันใจมันสงบของมันเองเพราะใจมีต้องการสงบอยู่แล้ว เป็นแต่เพียงว,ว่ามีสิ่งรบกวนไม่สงบมันต้งหาความสงบไม่ได้ทองเกลียวอยู่ภายในขันนี่ถาว่าความไม่สะดวกปรากฏขึ้นภายในใจอยากคิดออกไปข้างนอกอยากไปหลังโน้นหลังน,น,งนี้มันจะเป็นเครื่องหลอกไปอีกให้เป็นการเสริมความไม่สบายใจนี้ขึ้นอีกดูอยู่ภายในขันรูปคือกาย ของเราทุกส่วนท่านเรียกว่ารูปมันก็เป็นรูปตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยจะให้มันเป็นอะไรอีกเนี่ยเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยมันก็เกิดกระดับข้งมันสับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆสับเปลี่ยนบเมเยนกันไปกันมาอย่างนี้ตั้งแต่วันเราเกิดมาในทางร่างกายก็ดีในทางจิตใจก็เช่นเดียวกันคือเวทนาไม้มีได้ทั้งทางจิตและทางกายสัญญาความจำว่าจำปอยู่อย่างนั้นน่ะจำอยู่ตลอดเวลาจำได้หายไปจำได้หายไปเอาสาระแก่สาระมันได้ ทั้งขานวิญญาณมันลักษณะอาการของมันมีความเกิดความดับอยู่อย่างนั้นอาจจะไปถืออะไรกับสิ่งเหล่านี้แต่อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องพิจารณาเป็นหินลับปัญญาใจ,ใจของเราก็มีความปองใสเพราะใจไม่ใช่ขันใจเป็นใจรู้เป็นรู้เราจะเห็นได้ชัดกับตอน เมื่อจิตมันปล่อยขันแล้วทุกขันนันเลยเราจะบังคับให้เป็นอันเดียวกันได้อย่างไรเมื่อจิตก็เป็นจิตขันก็เป็นขันมันขาดจากกันอย่างประจากใจอย่างนี้เราจะไปว่าอันเดียวกันได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่เราพูดกันได้อย่างเต็มปากสําหรับผู้นนะครับเอวัง